มว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยน้ำตา
Vengeance will be mine.
เอ้ยการ์ด ไอ้บุ๊กอะ
Darker the magic, the sweeter it tastes.
บุ๊ก
In a blink of an eye, vengeance will
บุก
ปิด ไมค์ไว้ไอ้บอสได้ยินกูในเกมเอาไว้บอสเหรอเหรอในเกมอ่ะ
ไม่ได้ยินเว้ยไม่ได้ยิน
ในเกมไม่ได้ยินเว้ย
อ้าวมันไม่ได้ยินเหรอ
มันต้องไปตั้งค่าใหม่
มันเป็นอะไรวะคืออะไรไม่เข้าใจ
Your mana is mine.
มันอัปเดตใหม่เหรอหรือว่าอะไร
I'm already
ไม่รู้เรื่องเลยวะ
On it.
ฮัลโหลทำไงวะเนี่ย ทำไงอะ
Not a problem.
เฮ้ยตาย
On it.
มันต้องไปตั้งค่าใหม่ไปตั้งค่ามึงมาใช้ไม้ตัวใหม่ใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่ตัวเดิมเลยเนี่ยกูคุยอยู่เนี่ยไม่มันกดพูดไม่ได้วะ
Not a problem. Your
ไปตั้งค่าอะไรผิดเปล่า
นะกูเพิ่งเปิดเกมมาเล่นเนี่ยเพิ่งเล่นคอมเพิ่งเล่น HoN เนี่ยวันแรกเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเลย
การไม่เล่นดักเมดอ่ะเพื่อน
Tastes.
อืม ไม่ชอบแล้ว
I'm already there.
ทำไมอ่ะ
Your spells are useless against me. Mana and blood will be spilt.
คุณรับ
Nothing can save you now.
เป็นอะไรวะ
Consider done.
อยู่ดีๆ มันก็เจ๊งเหรอเนี่ย
Your mana is mine.
เดี๋ยวกูลองเปลี่ยนเป็นหูฟังดูนะ
Don't take it personal.
มันไม่เจ๊งหรอก
Defy all.
ก่อนเข้าเกมอ่ะ
ก็ยังคุยได้อยู่เลย ก็ไม่ได้เจ๊งเนี่ยกูยังคุยใช้ไมค์คุยอยู่เลยเนี่ยจะเจ๊งได้ไง
เออมันไม่เจ๊งหรอกแต่แค่ตอนในเกมอ่ะมันมันเอ๋อเข้าใจไหม
เกมมันหลอนเหรอวะ
Not a problem. Nothing can save you now.
ฮัลโหลไอ้นันไดีนปะวะ ฮัลโหลฮัลโหล
มึงได้กดตัวทีพูด
ปื้มทำอะไรวะเนี่ย
And blood will
ไอ้กูกดตัวทีนะมันมันไม่ขึ้นให้ปะ
ให้มันกลัวหน่อยดิบุ๊กมันรังแกกูอะไม่เห็นมึงอะ
ไอ้เหี้ยหลอนจัดเลยวะหลอนจริงวะ
ว่ามันออกขวดเหรอวะ
Already there.
ถ้ามันฆ่าคนได้มันก็
มันไม่ไหวแล้วมันหลอนจริงวะ
Is mine. Your spells are useless against me. Consider done. Nothing can save you now. Your mana is mine.
สวย ห้าวิ แล้วกูสโลว์ให้กัด
ปิด ไม้
ถ้าไม่มีตันเดอร์
ปิดไม้อะไร
ไอ้ในเกมมันไม่ได้ยิงเว้ย
วิสวยแล้ว
กัด กัดวิ่งหนีได้ไม่ได้
ไอ้บื้อมันทำอะไรอยู่
เออมันกดตัวที่พูดไม่ได้ด้วยว่ะ
อ่า
เดี๋ยวค่อยไปตั้งก็ได้
ว้า
เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่า
ไอ้บุ๊กมันพูดไม่ได้ใจเย็นนั่นนั่น กัดมาเอาไม้กัดไม่ทันละกู
ตั้งค่ายังไงมันก็พูดไม่ได้หรอกถ้าไม่ออกเกมเข้าใหม่อะ
เออมันต้องออกจากเข้าใหม
ก็เคยเป็นไม่ใช่เหรอแบบเนี้ย
่ เกมมันเกมมันทำไงได้ได้อะ
เออ เดี๋ยวกูลองรีเกมดูก็ได้ ปิดแม่งให้หมด
โอ้
ได้ยินอยู่ใช่ป่าวไอ้บอส
เออกูยีนี่จะ หูจะแตกกันนะตอนเนี้ย
ไม่กูใช้เปลี่ยนมาลองใช้นี่ดูเป็นที่เกมอะไรเหี้ยเกมกาก
คือเวลาเปลี่ยนไมค์อะบุ๊กมันต้องเปลี่ยนไมค์ในเกมด้วยเข้าใจไหม
ไม่ใช่ ปกติกูก็กดเปลี่ยนข้างนอกได้เลยนะมันก็สลับให้เลยนะ ไม่แต่กูเพิ่งพูดแต่กู
ไม่บางทีอะ
ฮะ
บางทีเอาง่ายนะในเกมอะปกติบุ๊กใช้ไมค์นั้นใช่ไหมแล้วเปลี่ยนไมค์อีกไมค์หนึ่งอะ
เออเหรอเหรอไอ้นั่นไอ้บื้อ
เออ
โอ้คุยเพื่อนกูพูดได้แล้ว
เว้ยเป็นที่เกมมีไอ้เกมกาก
ยืนบื้ออยู่ตั้งนาน
ก็บอกอยู่เกมมันกากเกมมันบื้อ
ออกเกมเข้าใหม่ก็จบแล้ว
มึงบอกกูตอนไหนวะ
มันหมา
มึงบอกกูตอนไหนมึงบอกกูดิ
มึงก็เคยเป็นไม่ใช่เหรอกูก็นึกว่ามึงรู้กูจำไม่ได้
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย ไม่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 
แทงหน้า
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ
ศัตรูหายไป
ฮาเดเซียแม่งแรงชิบหาย
ปกติตัวมัน
อืมแพนด้าไม่ค่อยกลัว
เฮ้ยขอ
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
อ้าวเพื่อนกูตายแล้วเหรอ
เอ้ากูจะแตกแล้วเหรอเนี่ย
ตะเกียบกัน
ไอ้นั้นไม่ดูกูว่ากูบอกแป๊บหนึ่ง รู้อะไรบ้างวะไอ้บื้อ สีฆ่ามันสิ กูไม่มีวาไปช่วยนะเว้ย
The sweeter it tastes.
รุ่นล่าง
Vengeance will be mine.
แพนด้าหกกันด้วยโอ้โหวิ่งไม่ยังโค้งมาหาไอ้กัส
แต่กูเวลสี่อยู่เลยว่ะกูตันได้สั้นอยู่อะแต่วิ่งอยู่รอกันเดี๋ยวกูมือตายนะ
Mana and blood will be spilled.
อุ้ยมันเกือบงั้นละ
ไปเล่นต่อล่ะเอาไงวะ
เอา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 แพนด้าแพนด้า
Is gained from pure mana.
เอาดิ
มันโดด
โดดแล้วมั้ง
In a blink of an eye.
มีตันด้วย
Don't take it
มีว้าไปแพนด้า
เฮ้ยฮาจัด
วาร์ปไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอาเดียก็จบ
อ้าวเมื่อกี้บอกแพนด้า
ไม่ได้บอก
โอ้ไม่ได้เลยสี่ตัว
Your spells are useless against me. Mana and blood will
คืออะไรวะ
จุด
On it. Your spells are useless against me. The greatest euphoria is gained
ลาเลยกัดด้วยนะ
mana. I'm already there.
เออมันล่างว่ะ
เอ้ยโงกุลผมผมยาวมากเลยตอนเนี้ยล่างสามอ่ะ
Nothing can save you now.
เฮ้ยรับนั่งหน่อยดิ
Personal. I defy.
บุ๊กบุ๊กช่วยกัดก่อน
แตก
Not a problem.
ตันกูดาวนานนะตันกูกูดาวนานนะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ควาย
Not a problem. The greatest euphoria is
บังทำเหี้ยอะไรวะกูงงเลย
Your mana is mine.
บังกูจะตาย
เออมันไม่ได้ไม่ได้มองแมปใจเย็นอยู่วะ
โอ้ยเหี้ยข้างล่างก็ไม่วาร์ปกัน
Don't take
ไม่ได้มองแมป
วาย
ให้มันเล่นกับมึงเลยเนี่ยหมอกกูน่าจะแรงกว่าตีใช่เหรอวะ
Mana is mine.
ห้าวิอะตามเหรอวะ
No shackles can keep me forever.
โอ้ทีมันบอกอย่าหวานหมูไว้ว่าล่างอ่ะ
เฮ้ยเฮดด้วยให้เอาเปล่าวะ
The darker the magic,
เอาไหมไม่เอากูจะไปเก็บ
the sweeter it tastes.
กูว่าไปมานานกูไม่พอ
Have destroyed a Hellborn belfry.
เอ้าสองป้อมเลยเหรอ
ตานได้ป่ะไอ้ตานได้ป่ะบุ๊ก
On it.
ไม่รู้เหรอวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเชีย
ไม่รู้หรอกมันลงมามันไม่เห็นเลยมันก็ ไป
In a blink of an eye. Vengeance will be mine.
เฮ้ยวินดิน่าตายมากเลย
On it.
ตายจริงเปล่าวะน่าตายมันก็ต้องตายอยู่วะตีเสาต่อเลยอะ
Your spells
ตายวะตีเสาอะบอสตีเสาเนี่ย
เอาเอาปล่อยหมดเลยเหรอ
Don't take it personal. I defy.
One of your crypts is under attack.
The darker the magic, the sweeter it tastes. On it.
คุณน้ำฮะแพนด้าวาไปแล้วกัน
Will be
มาเลย
กูเหรอวะกูเล่นพายุกันดีกว่าไอ้บิงเฮียกูลืมบิงเลย
Not a problem.
ไปฟาร์มดีกว่า
Can save you now. Consider
ตัวไปหมดเลยเหรอ
ฟาร์มไว้กูฟาร์มแล้วไว้ช่าง
เออครับพี่เคละหมานหมูเลยเฮีย
is mine. I'm already there.
ตีเกินล่าง
Not a problem. The darker the magic, the sweeter it tastes. I'm already there.
One of your crypts is under attack.
No shackles.
เปิดมาเล่นตัวอ่อ
Legion have destroyed a Hellborn belfry.
มากัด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 
Is gained from pure mana. In a blink of an eye. You're finished.
โอ้ย
On it.
เอ้กัดสามจุดตรงนี้
Against me.
กัดแพนด้าเข้าป่ากัด
ระวัง
วิ่งวุดไม้จับ
ตรงนี้
เฮ้ยมาดิ
Consider it
วิ่งอยู่วิ่งอยู่เว้ยรอกูก่อน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
Consider
กูไปไม่ทันนะกูไม่มีบิงเลยนะ
In a
อยู่กับกูสิ
พอกูตันสองว่ะโอนใบกูว่าไอเด็กเฮียใบกูแล้วอาทิตย์เดียว
สวย
มึงมาน้ำไม่พอตันนะมาน้ำไม่พอตันนะ
กัดก็เอาไอเชลช็อกก็ได้กัดดีต่อสวย
เฮ้ยมองคิดกูคนเดียวไอ้พวกโง่
Ghosts remain.
Don't take it personal.
แล้วป้อมเราแตกไปสี่ป้อมละ
จะได้บิงเราโว้ยใจเย็นกูจะได้บิงแล้ว
Save you now.
เฮ้ยมันออกเฮลฟาวเลยว่ะกัด
Mana and blood
ปกติ
will be
ไอ้วินดี
Your spells are useless against me.
บูทำอะไรอ่ะ
หาบิงอ่ะ
Problem. The greatest euphoria
ให้กูตัวเดียวกูจะได้บิงนะตัวเดียว
pure mana.
เด็กเหี้ยบอกตัวเดียวกูจะได้บิง
อะไรอ่ะเพื่อน
มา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 
บาเรียต้องมานะกูบอกก่อนนะเกมเนี่ย
โอ้ยมันก็ต้องบาเรียต้องบาเรียอยู่แล้ว
ไอ้นันใช่เหรอวะกูทำพายุก่อนแล้วกันตัด
บาเรียจะเกิดปะเกิดปะอยากมีบาเรียบาเรีย
กูรอบิงกันนะยี่สิบวิอะกู
นั้น
Sweeter it tastes.
เออ มาอยู่แล้ว
Don't take it personal. I defy all.
ป้อมกลางเหรอวะใช่ปะ
Not a problem.
กลางก็ได้ล่างก็ได้ตอนเนี้ย
ป้อมเถอะวะ
The greatest euphoria
มันมีไพโลอ่ะไอ้ไอ้นี่คนเดียว
from pure mana.
ที่มีบิงอ่ะ
Consider it done.
เรียบร้อย
มาไม่ทันนะ
Already.
กูมาไม่ทัน
ไม่อยากกูเชียร์หน้าตายว่ะ
One of your crypts is under attack.
เล่นไปเลยมันจ่ายหมดแล้วเราจะกลัวอะไรวะ
บุ๊กโชว์ดิบุ๊กเก็บหมดดิบุ๊ก
ไม่กูวิ่งไม่ทัน
ก็เล่นดีไม่เล่นอ่ะ มีเสาก่อนไหม เสาเสา
โอ้ไม่ตายด้วย
มันต้องตีเสาก่อนมาวะ
ไม่นไม่สอง นากูไม่พอนะ
บุ๊กมีโล่อะมึงวิ่งหนีไหมอะ
เดินผ่านเสา
มึงวิ่งเข้าไปประชิดมันกูหิวมันก็ตายแล้วกูต้องวิ่งเข้าไปเอง
Taste. On it. In a blink of an eye.
ฮะ แฮกมึงอัพหนึ่งนำเหรอวะ
เป็นได้ไงวะ
เนี่ยสุดท้ายมันก็ตายอยู่ดีไอ้บุ๊ก
On it.
เปลืองโล่จริง
ว่าแน่เลยวะ
Not a problem. Mana and blood will be spilled.
ไม่แฮกอัพหนึ่งนำวะ
Your spells are useless against me.
เออพันหกพันเจ็ดเขาเล่นกัน
เดี๋ยวฟ้าวแล้วกัน
No shackles can keep me forever. You're finished.
นี่แหละ
Mana and blood
รุนเฮดด้วยฮะ
be spilled. Don't take it personal. I defy
นั่นมีวิธีนี่นั่น
The greatest euphoria
เล่นได้ปะ
is gained from pure mana.
ไม่มีใบอ่ะ
เอาไพโลปะ
เอาเอา
ซ้ายหนึ่ง
ตันสองตันสองตันสอง
Save you now. I wonder how long
พอตันนะมันน้ำไม่พอตันนะ
On it.
ตันไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูมีตันกูมีตัน
Useless against me.
มันเล่นตัวออยหาพวกนั้นอ่ะ
Consider it done.
เอามึงแทงไหมอ่ะ
เราออก
Not a problem.
ดี
แล้วมึงจะแทงทำไมอ่ะ
กลับแล้วป้อมแตกอะ
Be spilled.
แพนด้ามีบิงแพนด้ามีบิง
เทียบเลย
The Hellborn have destroyed a Legion Belfry.
Not a problem.
เฮ้ย
Nothing can save you now.
ตายแล้วเหรอวะทีเราอะ
ตันได้ปะบุ๊ก
ตายแล้วมันตามเข้าไปแล้ว
Gruesome twosome.
โอกาสโดนดินอาร์ม
Your magic is on speed.
เชียวช็อกเชียวช็อกเชียวช็อกมา
Dead, you fool.
พี่กับคนรวยเหี้ยเฮ้ยไอ้ตกใจ
Vengeance will be mine.
ขึ้นบิงเลยดีป่าวะ
Personal. I defy all.
มันต้องรีแล้วแหละเนี่ย
อยากได้ทาฟ้าไง
Not a problem.
จะออกทาฟ้าให้แฮกหรออืม ฝันไม่เถอะให้เจราเดี๋ยวเยอะเลย
The Destroyed a legion belfry.
ไอเจรามันโง่นะเว้ย
ให้เจราเดี๋ยวเยอะเลย
ให้คาถาฟ้าเจราแต่ว่าเจรามันโง่นะเว้ย
Blink of an eye.
โง่หรอจะนำเกม
เอ้ย
Euphoria.
เออออกจะเก่งไอ้บุ๊ม
ไอ้กูกดไม้ไม่ได้อีกแล้ววะ
No shackles can keep me forever.
เกมจ่ายบุ๊มมันต้องกดเกมหน้าค่อยรี
Consider
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โคตรโง่จริงเกม
Your mana is mine. In a blink of an eye. Your
แล้วกูตันเล่นไปแล้วอ่ะ เรื่องไม่ได้กูตันเล่นไปแล้ว
กูตันได้
มีผลงานบ้างเว้ย
The blood! The blood!
On it.
เฮ้ยแฮงค์มันติ๊กล่างแล้วว่าว่าไงวะ
อีกแม่
Your mana is mine.
เอาอะนะแอคแท็กวินดิเคเตอร์กูแตก
Will be mine.
อะไรไอ้บุ๊ก
มันมีวาดอ่ะ
แตกแล้วเหรอ
มันมีวาดตรงเนี้ยทำไงอ่ะ มันตันกู
Consider
รวบมี
ก่อนเลยอ่ะกูเดินกูยืนอยู่หลังป่ามันตันกูอะว่าไงอะ
Not a problem. Consider done. In a blink of an eye. Your mana is mine. You're finished. Nothing can save you now. On it. Don't take it personal. I defy all.
อาจจะได้เป็นกระบายเร็วกัด
In a blink of an eye.
บัฟฮะ
The greatest euphoria
อาร์ ที เอสศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
is gained from pure mana.
ที ไอ มึงว่าไงวะนิกเนม
ไฮโลมันชอบฆ่าไอ้แฮกเว้ย
On it. The darker the magic,
เฮ้ย
the sweeter it tastes. Consider done.
สกิลมันก่อนสิเบื่อห่วงแต่รูนปลอม
Take it personal. I
มันไม่ได้ยินหรอเปิดไมค์อะ
เออ
มันได้เปิดไหมไอ้บุ๊กเปิดไหมไม่ได้
Spells are useless against me.
วัดน้อยน้อย
ลุงกัสกับลุงลุงบอส
In a blink of an eye.
เกมมันอยู่ค่ะ
Mana
ไอ้บุ๊กมาวาดหน่อยลุงมาวาดลุง
On it. Nothing
ลุงบอส
อุ้ย
I'm already there.
ลุงบอส
ว่าไง
The magic, the sweeter it
เล่นเกมกับอาบุ๊กอยู่นี่ไง
Consider it done. Your mana is mine.
บอกอาบุ๊กวักปักหวาดเร็วปักหวาด
Your spells are useless against me.
เอ๊ะ วับ
The greatest euphoria
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
from pure mana.
โดนนะไอ้แตกนะ
ถอยไป
ช่วยนะบอกก่อนนะ
ถอยไป
The greatest euphoria
ห้อยหอยหลุดนี่ว่ะ
pure mana.
อยู่ล่างหมดเลยหอยหลุดด้วยว่ะ
Save you now.
เปิดมันก่อนนะว่ะ
ดันมาเลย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 
เฮ้ยทำอะไรอะ
เยอะเลย
บีบอย่าเล่นนะ
The darker the
มึงจะไปเรียกบีมนะพูดให้ฟังอ่ะ
the sweeter it tastes. On it, the greatest euphoria is gained from pure mana.
ไปเพื่อนแพนด้านะเพื่อน
The darker
ไม่ไปนะมึงดันบนนะ
the sweeter it
เออนะ เอ่อการมาบัฟฮะ
Vengeance will be mine. No
อย่าไปกดอะไรเล่นมัวนะไม่นอนก็อยู่เฉยๆฟังอ่ะ
I'm already there. In a blink of an eye.
ไปไม่ทันหรอกนะลึกขนาดนั้นอ่ะ
Hellborn have destroyed a Legion belfry.
On it. Vengeance will be mine. The greatest euphoria is gained from pure mana.
ไม่แพนด้ามันจะเล่นกับกลัวว่าไงวะจะมันตั้งว่ะ
ถ้ามันสองแล้วอันตีเลยอ่ะมันตายแล้ว ถ้ามันฉลาดอ่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ถ้าเกิดไอ้วินดีใบกูก็แตกอ่ะ จังหวะมันดีนะ
On it.
ก็บอกอยู่แพนด้าถ้ามันสองแล้วมาอันตีอ่ะรู้ยังไงก็ตายทุกตัว
The greatest euphoria
รอตั้งรัวๆเลย
pure mana. I'm already there. No shackles can keep me forever.
เฮ้ย
ไปไม่ทัน
มาอยู่
Your domination is terrifying.
เอ้าอันตีโอ
เอา
On it.
ไหนชื่อกูอะ
ง่ายไปไป
I'm